สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกทุกท่านแล้วก็ผู้ที่เข้ามารับชมช่องหมูสตาร์ชาแนลทุกท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็จะเทียบชนสูตรหลักร้อยบนนะคะสำหรับงวดวันที่ 16 เดือน 12 สำหรับในรอบนี้ก็จะเทียบชนกันทั้งหมด 4 สูตรนะคะ ก็จะมีสูตรเก่า 3 สูตร แล้วก็สูตรใหม่ 1 สูตรนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะสำหรับงวดนี้ ก่อนอื่นเดี๋ยวฟังคำเตือนก่อนนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการคำนวณผลทางคณิตศาสตร์ เพื่อหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนเล่นการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมก่อนนำไปใช้ทุกครั้งนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ก็มาดูที่หลักร้อยบนนะคะสำหรับรอบนี้ อันนี้แอดเทียบชนกันให้ดู 2 งวดนะคะ งวดที่ออก 990 ในรอบนี้เทียบชนกัน 4 สูตรนะคะ ก็จะได้เลข 9 ตัวเดียวนะคะ ในรอบนี้ชนกันทั้ง 4 สูตร มี 1 2 3 4 ส่วนตัวอื่นก็จะมีอยู่ตัวละ 3 นะคะ อันนี้ก็ 2 นี่มี 3 สูตร 3 มี 3 สูตร 6 มี 2 สูตร 0 ก็มี 3 สูตร ชนกันครบทั้ง 4 สูตรนะคะ ตัวเดียวคือเลข 9 ออก 990 ส่วนงวดล่าสุดนะคะ ชนกัน 4 สูตรได้หลักร้อย 2 ตัวนะคะในงวดล่าสุด เพิ่มสูตรที่ 4 เข้ามานะคะ ชนกัน 4 นี้มี 3 สูตรนะคะ 5 มี 3 สูตร 6 มีสูตรเดียว 7 มี 3 8 มี 3 ตัวที่ 1 ชน 3 สูตรคือ ชน 4 สูตรก็คือเลข 9 นะคะ 1 2 3 4 แล้วก็เลข 0 1 2 3 4 งวดล่าสุดชน 9 กับ 0 ออก 097 ก็มาที่เลข 0 เข้าหลักร้อยตรงนะคะ ในงวดล่าสุด 4 สูตรนี้ ทีนี้มาดูงวดนี้นะคะ ในงวดที่แล้วแอดเทียบชนกัน 3 สูตรนะคะ ก็จะมีอยู่สูตรหนึ่งที่เข้าผิดหลักนะคะ ก็คือสูตรที่ 1สูตรที่ 1 ในงวดที่แล้วเข้า 7 หลักหน่วยนะคะ ส่วน 2 สูตรนี้เข้าตรงหลักอยู่นะคะ เข้าที่เลข 0 ในงวดที่แล้วมันชนได้หลายตัวนะ ถ้าใช้แค่ 2 สูตรนี้ชน 4 ชน 5 ชน 8 ชน 9 ชน 0 ก็เลยต้องใช้สูตรนี้มาเทียบ ปรากฏว่าสูตรที่ 1เข้าผิดหลักนะคะ ตัวชนกันไม่มานะคะ ในงวดล่าสุด เพราะฉะนั้นในรอบนี้ก็จะมาดูที่สูตรที่ 2 กับสูตรที่ 3 ส่วนสูตรที่ 1 เดี๋ยวแอดค่อยให้ดูนะคะแต่ว่ารอบนี้ก็ยังชนกันอยู่ มาดูสูตรที่ 2 กับสูตรที่ 3 สูตรที่ 1 คราวที่แล้ว 4 5 6 8 9 0จะเป็นสูตรนี้นะคะ เดินมาทั้งหมด 16 งวดนะคะตั้งแต่งวดที่ออก 906 งวดนี้เข้า 9 เข้า 0 เข้า 9 เข้า 2 เข้า 8 เข้า 6 เข้า 5 อันนี้เข้า 4 เข้า 7 เข้า 4 เข้า 8 เข้า 2 เข้า 4 เข้า 9 อันนี้เข้า 9 นะคะ 15 งวด เป็นตัวเลข 6 หลักนะคะ ในงวดล่าสุด 4 5 6 8 9 0 ออก 097 งวดล่าสุดก็มาที่เลข 0 เข้า 0 นะคะทีนี้มาดูงวดนี้นะคะ สูตรใช้หลักร้อยบวกหลักหน่วย 2 ครั้งนะคะเสร็จแล้วหน้าที่ 1 หลักหน่วย 1 ครั้งร้อยหน้าที่ 2 2 ครั้งเสร็จแล้วบวกท้ายที่ 1 หลักร้อย 2 ครั้งหน่วย 1 ครั้ง ท้ายที่ 2 หลักร้อย 2 ครั้งหลัก 10 2 ครั้งเสร็จแล้วบวก 5 คงที่นะคะ ผลรวมได้ 46 นะคะก็จะได้เป็นเลข 6 ยกมา ก็จะได้เป็น 6 7 8 9 0 1 2 สูตรนี้มาเป็น 6 7 8 0 1 2 นะคะ อันนี้คือสูตรที่ 1 6 7 8 0 1 2 ทีนี้มาดูสูตรที่ 2 สูตรที่ 2 คราวที่แล้ว 4 5 7 8 9 0จะเป็นสูตรนี้นะคะ 4 5 7 8 9 0 คราวที่แล้วเข้า 0อันนี้ก็ตั้งแต่งวดที่ออก 906 นะคะ 6 ตัวเหมือนกัน เข้า 9 เข้า 0 อันนี้ 9 เข้า 2 เข้า 8 เข้า 6 เข้า 5 เข้า 4 เข้า 7 เข้า 4 เข้า 8 เข้า 2 เข้า 4 เข้า 9 งวดนี้เข้า 9 นะคะ ส่วนงวดล่าสุด 4 5 7 8 9 0 เข้า 0 นี้มาดูงวดนี้นะคะ เอา2บวก2บวก1บวก7 3 ครั้งบวก9บวก2บวก5 3 ครั้งบวก5บวก8บวก5คงที่ ผลรวมได้ 70 นะคะจะได้เป็นเลข 0 ยกมา 0 บวก 1 เป็น 1 บวก 2 เป็น 3 3 บวก 1 เป็น 4 4 บวก 1 เป็น 5 5 บวก 1 เป็น 6 นะคะ สูตรนี้ได้ 0 1 3 4 5 6 เดี๋ยวนะ 0 1 3 4 5 6ทีนี้มาดูสูตรที่ 3 นะคะ สูตรที่ 3 สูตรที่ 3 อันนี้เป็นสูตรเก่านะคะ ในรอบนี้แอดปรับปรุงนะคะ ปรับปรุงสูตรบวกเพิ่มไป 2 ตำแหน่ง จะเป็นสูตรนี้นะคะเริ่มงวดที่ออก 873 นะคะแอดเพิ่มตำแหน่งที่ 1 กับตำแหน่งที่ 6 นะคะสำหรับสูตรนี้อันนี้ปรับปรุงนะคะงวดนี้ออก 873 เข้า 8 เข้า 9 เข้า 9 เข้า 0 เข้า 9 เข้า 2 เข้า 8 เข้า 6 เข้า 5 เข้า 4 เข้า 7 เข้า 4 เข้า 8 เข้า 2 งวดนี้ออก 446 นะคะ งวดนี้หลุดตำแหน่งที่ 1 นะคะหลุดก็ปรับปรุงลดมา 2 แต้มนะคะ ออก 446 อันนี้งวดที่ 15 นะคะ ทีนี้พอมางวดที่ 16งวดที่ 16 ออก 951 ก็หลุดมา 1 ตำแหน่ง ก็คือหลักสุดท้ายนะคะแอดก็บวกเพิ่มมาอีก 1 ตำแหน่งออก 951 พอมางวดที่ 17 นะคะออก 990 ก็กลับมาเข้าเหมือนเดิมนะคะ สูตรนี้ไม่ได้ใช้อยู่2งวดนะคะเข้าเลข 9 เหมือนเดิม งวดล่าสุดออก 097 ก็เข้า 0กลับมาเข้าหลักร้อยเหมือนเดิมนะคะ สูตรนี้ ทีนี้มาดูงวดนี้นะคะ สูตรเอา 1 บวก 9หน้าที่ 1 หลักหน่วย 2 ครั้ง หน้าที่ 2 หลัก 10 1 ครั้ง ท้ายที่ 1 หลักหน่วย 1 ครั้ง ท้ายที่ 2 หลัก 10 2 ครั้ง บวก 1 คงที่ ผลรวมได้ 44 นะคะ ในรอบนี้เอาเลข 4 ยกมา 4 บวก 2 เป็น 6 6 บวก 1 เป็น 7 7 บวก 1 เป็น 8 8 บวก 2 เป็น 0 0 บวก 1 เป็น 1 นะคะ ในรอบนี้สูตรที่ 3 นะคะ ได้ 4 6 7 8 0 1ทีนี้มาดูสูตรที่ 4 สูตรที่ 4 เป็นตัวเลข 5 ตัวมา 1 ตัวนะคะ สูตรนี้ อันนี้เริ่มงวดที่ออก906นะคะ สูตรนี้ใช้หลักหมื่นบวกร้อยบนหน่วยบนแล้วก็ หน้าที่1 110หน่วย หน้าที่2หลักร้อย2ครั้งนะคะท้ายที่1หลักหน่วย1ครั้งเสร็จแล้วบวก1คงที่ ได้เท่าไหร่บวก2บวก1บวก1บวก1นะคะ งวดนี้ออก906มา9มา0มา9มา2มา8มา6มา5มา4มา7อันนี้มา4มา8มา2มา4มา9งวดนี้ออก990นะคะก็มาที่เลข9อันนี้15งวดนะคะทีนี้มาดูงวดที่16งวดที่16ออก097อันนี้ก็เข้าที่เลข0นะคะสูตรนี้ มาที่เลข0ตัวเลขทั้งหมด5ตัวนะคะ บวก2บวก1บวก1บวก1ส่วนหลักร้อยงวดนี้นะคะสูตรที่4เอา5บวก0บวก9บวก2บวก6บวก5บวก0 2ครั้ง0 1ครั้งเสร็จแล้วบวก1คงที่ ผลรวมได้28นะคะจะได้เป็นเลข8ยกมา8บวก2เป็น0แล้วก็บวก1เป็น1เป็น2เป็น3นะคะ8 0 1 2 3อันนี้คือสูตรที่4นะคะ ถ้าสูตรนี้ยังเข้าตรงอยู่ เอามาชนกับ3สูตรนี้นะคะ8 0 1 2 3ตัวเลขที่ชนกันนะคะในรอบนี้ มาดูตัวเลขที่ชนกันในรอบนี้นะคะ แอดเอาชนทั้งหมด4สูตรนะคะเอาตัวเลขชน4สูตรขึ้นไปนะคะ6มี2มี3สูตรนะคะเลข6มี3สูตรแอดตัดออกไปนะคะ7มี2สูตร8มี1สูตร2สูตร3สูตร0มี1สูตร2สูตร3สูตร4สูตร งวดนี้ ตัวที่1ชนคือเลข0นะคะในรอบนี้ ส่วนตัวที่2 1มี1สูตร2สูตร3สูตร4สูตรตัวที่2คือเลข1นะคะ ส่วนเลข2มีอยู่1สูตร2สูตรเลข3มีอยู่1สูตร2สูตรเพราะฉะนั้น เลข3มีแค่2สูตรนะคะเพราะฉะนั้นตัวเด่นหลักร้อยบนนะคะในรอบนี้ ก็จะเป็นเลข0กับเลข1นะคะเลข0กับเลข1ตอนแรก แอดจะใช้2สูตรนี้ ถ้าชนแค่2สูตรนี้มันก็จะได้ที่3ตัวคือ0ได้ถึง4ตัวนะคะถ้า4ตัวมันจะเยอะเกินไปนะคะเพราะฉะนั้น แอดชนให้ทั้งหมด4สูตรนะคะชนที่0กับ1 2ตัวกำลังดีนะคะส่วนสูตรเก่าในงวดที่แล้วที่เข้าผิดหลักจะเป็นสูตรนี้นะคะ เข้าผิดหลักอยู่2งวดแล้วนะคะก็คืองวดที่ออก202อันนี้เข้าหลัก10มางวดล่าสุดออก097เข้าหลักหน่วยอันนี้เข้าผิดหลัก ส่วนงวดนี้นะคะได้1 3 4 6 7 0ถ้าแอดเอามาเทียบชน4สูตรนี้นะคะรอบนี้สูตรก็จะชนกันที่เลข1กับเลข0ในรอบนี้ ยังชน1กับชน0เหมือนเดิมนะคะก็ ลองดูนะคะในรอบนี้2ตัวนะคะสำหรับหลักร้อยบนในรอบนี้ สำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ ลงให้ดูเป็นแนวทางเพียงเท่านี้ก่อนนะคะก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชมช่องหมูสตาร์ชาแนลนะคะ ตั้งแต่ต้นจนจบทั้งสมาชิกเก่าและสมาชิกใหม่นะคะ สำหรับคลิปนี้แอดลาทุกท่านไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ